Audio Jungle.
ขอนแก่นยังไม่ได้ครับปกเก้าให้มาจราดี้ปล่อยโบต้าหัวตัดเลยครับ 1-0 เลยครับตรงนี้ของมีเล่นบอลเดี๋ยวไม่ได้จะเลาะครับจะเลาะครับสุกุน่ายังแข็งสุกุน่าให้ข้ามหลอกแล้วช้า
โอ้โห
2-0 ครับโอ้โหลูกนี้สวยเลยครับแบงคอกครับขึ้นมาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกมาถึงโบต้าโบต้าสับให้ต่อวันชัยตวัดให้โบต้าจิ้มแล้วไป 3-0 เลยครับโอ้โหวันชัยเติมเกมรุกขึ้นมา
โอ้โห
ด้านข้างมีอามาดูสุกุน่า สุกุน่าเลือกเปิดตรงนี้ของโบต้าจิ้มโอ้โห
โอ้โห
4-0 ครับเข้าทำยอดเยี่ยมจริงๆ
ให้มาศศลักษณ์ พีและเป็นรัตนากรหยอดลูกนี้สุภชัยพักอกแล้วจังหวะจะตามลูกที่ชมมา 1-0 ไปเลยครับโอ้โหแล้วเป็นใบที่ 2แล้วนะแต่ว่าจังหวะนี้แล้วครับได้กลับตัวไหลมาเอ้าเน่ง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 ยิงลูกนี้เรียบร้อยไปเลย เปิดมาลูกนี้ได้โขกเอาบอลเอ้าเข้าไปเลยครับแล้วครับไล่มา1-2เปิดไปเสาไกลได้โขกลงพื้นเอ้า 3-1 ไปเลยครับโอ้โหสุภชัยใจเด็ดครับ ธีรทรมาแล้วให้ธีรทรตามนัดธีรทรหักกลับมาลูกนี้บกเรียบร้อยคราวนี้ไม่น่าล้ำอะไรแล้วครับโอ้โห